สวัสดีครับ กลับมาคุยกันเรื่องน่าสนใจอีกแล้วนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเอ่อคนที่ทำงานสายออกแบบกับคนที่ทำสายก่อสร้างเนี่ยทำไมบุคลิกหรือวิธีคิดเขาดูต่างกันจัง แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในงานเขียนที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ความต่างเนี้ยมันอาจจะมีอยู่แล้วด้วยซ้ำนะ ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาเรียนในสายงานนี้ซะอีก
อืม ใช่ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่แบบ เออ จริงด้วยแฮะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดจากงานเขียนเรื่องเทคเน่และแบบจำลองการก่อสร้างกันครับ จะมาดูกันว่าไอ้ทักษะฝีมือแบบดั้งเดิม หรือที่เราเรียกว่างานฝีมืออะมันกำลังค่อยๆ หายไปหรือเปล่า ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเป็นเทคโนโลยี เป็นระบบอุตสาหกรรมไปหมด
ค่ะ แล้วก็แนวคิดโบราณอย่างเทคนิหรือเทคนิที่เป็นภาษากรีกที่แปลว่าทักษะเชิงช่างเนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวอะไรตรงนี้
ใช่ครับ แล้วที่พีคสุดๆ คือ มันดันไปโผล่ให้เห็นชัดๆ ในที่ที่เราอาจจะไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ได้ยังไง
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็มาจากงานเขียนชิ้นนี้เนี่ยแหละครับ ที่เขาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่มันก็ซับซ้อนอยู่นะ ระหว่างการออกแบบการก่อสร้างแล้วก็ไอ้เจ้าเทคนี่เนี่ย
ค่ะ
คำถามที่เราจะมาพยายามหาคำตอบกันก็คือไอ้เทคนี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมงานฝีมือมันดูเหมือนจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วพวกตึกที่สร้างกันเองแบบดูเหมือนไม่มีแบบแผนเนี่ย มันมันสอนอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้าง เอาล่ะครับ มาลองคุยเรื่องนี้กันดูนะ จุดแรกที่งานเขียนนี้ชี้เห็นเลยนะครับ ก็น่าสนใจมาก คือเรื่องความแตกต่างพื้นฐานในบุคลิกภาพ ระหว่างคนที่เป็นดีไซเนอร์กับคนที่เป็น constructor
ค่ะ คนออกแบบกับคนสร้าง
ใช่ครับ เขาบอกว่ามันเห็นได้ชัดเลยนะ แม้กระทั่งในโรงเรียนที่สอนสองสาขานี้ ที่บางทีก็อยู่ติดกันเลยด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ คือถึงแม้ว่าเวลาทำงานจริงอะค่ะ เขาก็ต้องทำงานด้วยกันแหละเนาะ เพื่อให้โปรเจกต์มันเสร็จ
ครับผม
แต่ลึกๆแล้วมันเหมือนมีความตึงเครียดบางอย่างแฝงอยู่เหมือน วัฒนธรรมหรือวิธีคิดมันคนละแบบกันโดยธรรมชาติ
และพวกกระบวนการทำงานใหม่ๆ หรือเครื่องมือใหม่ๆ ที่เข้ามาล่ะครับ มันส่งผลยังไงบ้างกับความสัมพันธ์ หรือลักษณะงานของสองฝ่ายนี้
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่งานเขียนเขาชี้ว่ากระบวนการที่พยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเอ่อเป็นระบบมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะการเอาเทคโนโลยีอย่าง bim หรือ Building Information Modeling เข้ามาใช้เยอะๆเนี่ย หรือที่เขาอาจจะเรียกว่า BIMification
Bimification
ใช่ค่ะคำนี้เลย มันกำลังส่งผลให้ความเป็นงานฝีมือ ทั้งฝั่งออกแบบแล้วก็ฝั่งก่อสร้างด้วยนะคะ ค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่า bim กับการลดลงของงานฝีมือ มันเชื่อมกันยังไง
ค่ะ bim เนี่ยนะคะเอ่อโดยพื้นฐานมันก็คือการสร้างแบบจำลองอาคาร สาม มิติในคอมพิวเตอร์ ที่รวมข้อมูลทุกอย่างไว้ด้วยกันหมดเลย
อืม ครับ
ตั้งแต่รูปทรง สเปควัสดุ ตารางเวลา ต้นทุน อะไรแบบนี้ เป้าหมายหลักๆ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาดทำให้ประสานงานง่ายขึ้น
ครับ ฟังดูดีนี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่ผลข้างเคียงที่ตามมาก็คือ กระบวนการมันถูกทำให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น เป็นระบบมากขึ้น มันเน้นการทำงานตามขั้นตอนตามระบบ
อ๋อ
การเลือกใช้องค์ประกอบสำเร็จรูปจากในโปรแกรม การจัดการข้อมูลมากกว่าการใช้ทักษะเฉพาะตัวหรือการแก้ปัญหาหน้างานด้นสดของช่างฝีมือแบบเก่าๆอะค่ะ ในงานเขียนเขาเปรียบเทียบไว้เห็นภาพดีนะคะว่า เหมือนกับการผลิตรถยนต์ในโรงงาน
อ๋อ ครับครับ
ที่เน้นความแม่นยำทำซ้ำๆได้ จัดการได้ ควบคุมได้ เพื่อให้ได้ผลผลิตเยอะที่สุด แม้ว่าจะสร้างตึกซับซ้อนได้สำเร็จนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็อาจจะไม่ได้สะท้อนลายมือหรือทักษะเฉพาะตัวของใครคนใดคนหนึ่ง
เข้าใจเลย
เหมือนที่เราเคยเห็นจากช่างเขียนแบบเก่งๆ สมัยก่อน หรือช่างไม้ระดับปรมาจารย์ที่แบบความรู้ทั้งหมดมันอยู่ในหัวกับในมือเขาจริง
ใช่เลยครับ เดี๋ยวนี้หาคนแบบนั้นยากจริง ๆ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันซับซ้อนขึ้นด้วยเทคโนโลยี แบบร่าง แคด สมัยนี้ มันก็ไม่ใช่ฝีมือใครคนเดียวแล้ว
ๆ อืม ค่ะ
แต่มันคือการรวมข้อมูลหลาย ๆ ชั้น อ้างอิงกันไปมา ดึงข้อมูลนู้นมาแปะข้อมูลนี้ ตามตรรกะของโปรแกรม เกือบจะเหมือนหุ่นยนต์ทำงานตามคำสั่งเลยนะบางที
ใช่ค่ะ ถ้ามองในมุมสังคมวิทยา เขาก็บอกว่ามันเป็นผลของยุคสมัยแห่งความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือ specialization ที่เราต่างก็ทำหน้าที่ส่วนเล็กๆ ของตัวเองในระบบที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ มันก็เลยค่อยๆ ลดทอนสถานะของช่างฝีมือระดับครูหรือ Master Craftsman ให้กลายเป็นแค่คนทำงานหรือ Laborer ที่อาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีแรงจูงใจ หรืออาจจะไม่มีโอกาสได้ฝึกฝนพัฒนางานตัวเองให้สุดยอดเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้ค่ะ
พอพูดถึงทักษะฝีมือระดับครูที่มันค่อยๆ หายไปแบบนี้ มันก็นำมาสู่คำสำคัญในงานเขียนนี้เลยนะครับ คือคำว่าเทคเนหรือเทคเนที่บอกว่าเป็นทักษะเชิงช่างแบบโบราณ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า แนวคิดนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ เทคเนหรือเทคนีนะคะ อ่านว่าเทคเน เป็นคำภาษากรีกโบราณค่ะ ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าเทคนิคนะ
ครับ
มันหมายถึงความรู้เชิงปฏิบัติการที่มันฝังลึกอยู่ในตัวคนทำเลย เป็นทักษะเชิงกลไกที่เกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ จนเข้าใจวัสดุเข้าใจเครื่องมืออย่างแท้จริง
อ๋อ เหมือนเป็นความรู้ที่อยู่ในตัว
ใช่ค่ะ เป็นความรู้ที่มีชีวิตหรือ embodied knowledge ของงานฝีมือเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันทำให้เกิดความพอใจ ความภูมิใจจากความเชี่ยวชาญนั้นๆ สิ่งสำคัญนะคะ คือต้องแยกเทคนีออกจากศิลปะหรืออาร์ตในความหมายที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้
ครับ
มันต่างกันยังไงครับ
คือเทคนิคไม่ได้เน้นการแสดงออกทางอารมณ์หรือความงามเป็นหลัก แต่เน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากการลงมือทำจริง
อื ม
การใช้สองมือสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาหรือสร้างสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อน มันคือการแสดงออกของฝีมือ หรือ craftsmanship ผ่านตัววัตถุที่สร้างขึ้นมา ซึ่งวัตถุนั้นมันก็บอกเล่าถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งของผู้สร้างที่มีต่อกระบวนการและวัสดุด้วยครับ ฟังดูเป็นแนวคิดที่มีคุณค่ามากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันการที่เราเปลี่ยนมาสู่ยุคอุตสาหกรรม ใช้ระบบใช้เทคโนโลยี มันก็จำเป็นใช่ไหมครับสำหรับการพัฒนา เราคงสร้างเมืองสร้างตึกสูงสร้างอะไรซับซ้อนแบบทุกวันนี้ได้แน่ ถ้ายังใช้แต่งานฝีมือแบบเดิม
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ในงานเขียนเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธความจำเป็นของระบบอุตสาหกรรมนะคะ
ๆ ครับ
การพัฒนาระบบ การมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง การจัดการข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้แล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้
อืม
เราก็คงได้แต่มองย้อนกลับไปคิดถึงยุคที่งานฝีมือรุ่งเรืองด้วยความ เอ่ออะไรอาวรณ์นิดๆอะค่ะ ผู้เขียนเองเขาก็ยอมรับนะว่าโชคดีที่เคยได้สัมผัสยุคนั้นมาบ้าง
แต่ถึงแม้ว่าระบบอุตสาหกรรมจะจำเป็น แล้วก็ดูเหมือนจะทำให้งานฝีมือแบบที่เราคุ้นเคยมันน้อยลง งานเขียนชิ้นนี้ก็ชวนให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า จริง ๆ แล้วเทคนิคมันไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียว
ค่ะ
แต่มันกลับไปปรากฏตัวอย่างเข้มข้นมาก ในที่ที่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามไปหรือคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่แบบว้าวที่สุดของงานเขียนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ตรงไหนครับ
ผู้เขียนเขาเสนอว่าเทคนิคในรูปแบบที่มันบริสุทธิ์แล้วก็ทรงพลังที่สุดเลยนะ กลับไปปรากฏชัดเจนมากในสถาปัตยกรรมที่ดูเหมือนจะไร้ระเบียบที่สุด
ฮึม
นั่นก็คือสิ่งก่อสร้างในภาคส่วนนอกระบบ หรือ informal sector ที่เราอาจจะเรียกว่าสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น หรือพวกอาคารที่ชาวบ้านสร้างกันเองตามมีตามเกิดนะคะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะถ้ามองเผินๆ ตึกพวกนี้มันดูเหมือนตรงข้ามกับงานฝีมือ หรือเทคนิคที่เรานึกถึงเลยนะ ที่ต้องประณีตมีแบบแผน
ใช่ค่ะ
มันดูเหมือนสร้างแบบ เอ่อ ส่งๆไป ไม่ได้เรียนรู้อะไรมา ไม่ได้วางแผน
ใช่เลยค่ะ แวบแรกอาจจะคิดแบบนั้น แต่ถ้าเราลองลองถอดแว่นของความสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานอุตสาหกรรมออกก่อนนะ แล้วมองด้วยสายตาที่ชื่นชมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กับการลงมือทำจริงๆ
ครับ
เราจะเห็นสิ่งที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ค่ะ งานเขียนบอกว่าภายใต้รูปทรงที่มันอาจจะดูไม่สวย ไม่เป็นระเบียบเนี่ย มันเต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาดหรือ ingenuity แล้วก็ความมุ่งมั่นหรือ determination อย่างแท้จริงเลย มันเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบไม่มีการเสแสร้ง ตอบสนองความจำเป็นพื้นฐานแบบตรงไปตรงมาที่สุด ลองนึกภาพตามนะคะ อาคารพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะ สร้างโดยคนที่อาจจะไม่ได้มีทักษะ resources อะไรมาก เพื่อให้มีที่อยู่
ครับ
แทบไม่มีการวางแผนล่วงหน้าเลย หรือมีก็น้อยมาก ใช้วัสดุก็คืออะไรหาได้รอบตัว ก็เอามาใช้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่วัสดุก่อสร้างโดยตรง คุณสมบัติก็ไม่แน่นอน
อืม
เครื่องมือก็จำกัด เท่าที่มี กระบวนการสร้างก็ดูวุ่นวาย ไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนเหมือนที่เราคุ้นเคยในระบบอุตสาหกรรมเลย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีนั่งร้าน ไม่มีเครื่องทุ่นแรงพิเศษ
ใช้มือล้วน
ใช่ค่ะ ทำด้วยมือเป็นหลักเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้เกิดจากแบบแผนที่คิดไว้ก่อน หรือการเอาของสำเร็จรูปมาประกอบตามหลักการวิเคราะห์อะไรเลย สิ่งก่อสร้างเหล่านี้มันยืนหยัดอยู่ได้แบบ นอกกรอบของตรรกะกระบวนการเหตุผลที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะ มันเป็นรูปแบบการสร้างที่แบบเป็นมนุษย์มาก
อืม อืม
ๆ เป็นแก่นแท้ของสัญชาตญาณหรือ intuition แล้วก็การประดิษฐ์คิดค้นหรือ invention ที่รูปทรงโครงสร้างมันถูกปั้นแต่งขึ้นมาจากความจำเป็นในการอยู่รอดล้วนๆเลย
ฟังดูแล้วเหมือนงานประติมากรรมจากวัสดุเก็บตกเลยนะครับ ที่เขาเรียกว่า found object sculpture อะครับ ที่ศิลปินไปหยิบหยิบของรอบตัวมาประกอบกันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใหม่
อืม ใช่เลยค่ะ
กลายเป็นวัตถุที่มันเบลอๆเส้นแบ่งระหว่างการลงมือทำกับการออกแบบไปเลย มันอยู่ตรงขอบขอบๆของความคิดแบบอุตสาหกรรมจริง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็น่าสนใจขึ้นไปอีกนะ เมื่องานเขียนลองเอาแว่นของนักสร้างแบบจำลองการก่อสร้าง หรือ construction modeler สมัยใหม่เนี่ย มาส่องดูสิ่งก่อสร้างนอกระบบพวกนี้
โมเดลสามมิติด้วย BIM เนี่ย มันบอกอะไรเราเหรอครับ
บอกเยอะเลยค่ะ งานเขียนชี้ว่าถ้าเราพยายามจะสร้างโมเดล BIM ของอาคารนอกระบบพวกนี้นะ จะพบว่ามันทำได้ยากมาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
เหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ด้วยเหตุผลหลักๆ สาม ข้อค่ะ ข้อแรกคือ รูปทรงเรขาคณิตมันไม่เข้าพวก หรือ geometric non-compliance
ไม่เข้าพวก
ใช่ค่ะ คือชิ้นส่วนต่างๆ การจัดวางมันไม่ได้อยู่ในแนวแกน x y z ที่เป็นระเบียบ หรือทำมุมฉากสวยงามอย่างที่ระบบ BIM มันคาดหวัง มันจะบิดบิดเบี้ยว เอียงเอียงไม่ได้ระนาบ
อ๋อ ครับ
ทำให้การสร้างโมเดลให้เป๊ะๆตามระบบเนี่ย มันยากมากๆ หรือทำไม่ได้เลย ข้อ สอง คือ วัสดุมันจัดระเบียบไม่ได้ หรือ material unruliness
อืม
คือถึงแม้ในโปรแกรมเราจะใส่พื้นผิวหรือ texture ให้มันดูเหมือนไม้เก่าสังกะสีขึ้นสนิมได้ก็จริงนะในภาพ render สวยๆ
ครับ
ปนเปกันไปหมดไม่เป็นมาตรฐาน เราไม่สามารถจัดหมวดหมู่ หรือใส่ข้อมูล คุณสมบัติที่ชัดเจนลงไปในโมเดลเพื่อให้คอมพิวเตอร์ เอาไปคำนวณวิเคราะห์หรือคาดการณ์อะไรได้อย่างมีความหมายในเชิงวิศวกรรม หรือเพื่อวางแผนก่อสร้างที่เป็นระบบได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้ว
และข้อ สาม คือ กระบวนการมันวัดผลเป็นระบบไม่ได้ หรือ process immeasurability
หมายความว่าไงครับ
หมายความว่า การสร้างตึกพวกนี้มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตารางเวลากำหนดส่งงาน หรือการคิดค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง แบบที่เราทำกันในโครงการใหญ่ๆ
อ๋อครับ
แต่มันขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นที่จะพึ่งพาตัวเอง ความอุตสาหะ ความตั้งใจที่จะสร้างให้เสร็จ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ระบบการจัดการโครงการแบบสมัยใหม่ มันวัดผลหรือควบคุมไม่ได้เลย
โห ชัดเจนมากครับ งั้นก็แปลว่า สถาปัตยกรรมนอกระบบพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวอย่างของเทคนิชะที่ยังหลงเหลืออยู่นะ
ค่ะ
แต่มันยังทำหน้าที่เหมือนกระจก สะท้อนให้เราเห็นขีดจำกัดของเครื่องมือ และระบบการสร้างแบบจำลองที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ด้วยสินะครับ
คือการที่เราต้องยอมรับข้อจำกัดโดยธรรมชาติของระบบการสร้างแบบจำลองเชิงตรรกะที่เราภูมิใจกันนักหนา ว่ามันอาจจะไม่สามารถจับแก่นแท้ของกระบวนการสร้างสรรค์ที่มันขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณด้วยความจำเป็น แบบนี้ได้ทั้งหมด ดังนั้นนะคะ งานเขียนก็เลยสรุปได้น่าสนใจมากว่า เมื่อบุคลิกตามธรรมชาติของนักออกแบบ คนที่มองภาพรวมความงาม กับผู้ก่อสร้างคนที่ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยถูกปลดปล่อยออกจากกรอบคิดของสถาบัน หรือโลกยุคหลังอุตสาหกรรมที่เน้นแต่ระบบกับประสิทธิภาพ
ครับ
เรากลับได้เห็นเทคนิคในรูปแบบที่มันน่าทึ่ง แล้วก็ทรงพลังที่สุด ผุดขึ้นมาในสิ่งก่อสร้างที่ดูเหมือนจะไร้ระเบียบเหล่านี้นี่เองค่ะ
มันคือการแสดงออกของศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่มันอยู่นอกระบบที่เป็นทางการที่เราสร้างขึ้นมาครอบ โห เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังแล้วก็ชวนคิดมากๆครับ สรุปแล้วนะครับ การคุยของเราวันนี้ ก็พาเราเดินทางตั้งแต่ เอ๊ะ คนออกแบบกับคนสร้างต่างกันยังไง ไปสู่การเห็นว่างานฝีมือมันอาจจะน้อยลงในยุคนี้ แล้วก็ไปเข้าใจเทคนิคว่ามันคืออะไร ก่อนจะไปเจอว่า เฮ้ย มันไปโผล่ในสถาปัตยกรรมนอกระบบ ที่ท้าทายเครื่องมืออย่าง bim ซะงั้น
ใช่ค่ะ มันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่อาจจะดูไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นระบบ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยความฉลาด ความมุ่งมั่น สัญชาตญาณในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคนเรา
ครับ
ที่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ ทั้งๆที่มีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมด ขณะเดียวกันมันก็สะท้อนกลับมาให้เห็นว่าระบบหรือเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมา ถึงมันจะดีแค่ไหน มันก็อาจจะมีจุดบอดในการทำความเข้าใจหรือจำลองกระบวนการสร้างสรรค์ ที่มันมาจากสัญชาตญาณจริง ๆ ได้ไม่หมด
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา หรือว่ามันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราคิดต่อได้บ้างครับ อาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่น พัฒนาประสิทธิภาพ ความแม่นยำ ความสมบูรณ์แบบของระบบดิจิทัล กระบวนการอุตสาหกรรมต่างๆ เนี่ย
อืม
เราอาจจะกำลังมองข้าม หรืออาจจะกำลังลดทอนคุณค่าของความไม่สมบูรณ์แบบที่มันเกิดจากสัญชาตญาณ การด้นสด การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งดูเหมือนมันจะเป็นหัวใจของเทคนิคเลยนะ
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นบ่อเกิดของนวัตกรรมที่เราคาดไม่ถึงอยู่เรื่อยๆด้วย หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันมีทางที่เราจะผสมผสานเอา ความแข็งแกร่งของระบบ มาเจอกับจิตวิญญาณที่มันยืดหยุ่น สร้างสรรค์ของเทคนิคได้ในอนาคต
อืม
เพื่อสร้างอะไรที่ดีขึ้นไปอีก ก็น่าจะเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำบอกง่าย ๆ นะครับ
อืม
แล้วก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดู